เนี่ยครับวิธีการดึงนะครับพี่น้อง
มันก็บ่หนักได้ล่ะเขาดึงปื๊ดขึ้นเลย
อันนี้อันนี้ติดไหมครับนี่
บ่บ่ติด
วันนั้นติด
แม่
เดี๋ยวมันมีอันนึงเหมือนเหมือนมันจะติดอยู่ตรงนั้นนะครับ
แม่แม่ แม่ตัวนี้ก็ติดอยู่แต่ว่า
อันนี้ก็ติดแล้ว
ติดแล้วโดดแล้วนะเบิ่งแล้ว
ติดแล้ว
อืม
มันจะอยู่แบบนี้เลยครับ
แม่นแม่น
เขาจะมองเห็นเลยเหรอตัวนั้นก็ติดแล้ว
แม่น ตัวนั้นก็ติดแล้ว
ติดแล้วครับพี่น้องนั่นนั่นนั่น อันนั้นสองตัวอันนั้น อันนั้นก็ติดน่ะ
หลายตัวเติบอยู่เลย
อ๋อ มื้อนี้ฝนบ่ตก ถ้าฝนตกนี่มันจะเข่าหลายกว่านี้นะครับเนาะ
แล้วแต่ทำช่วงนี้มันมายุบ
โอ้ยอันนี้อันนี้ติดหลายครับนี่
ตัวนี้ติดหลายแล้ว
นี่ นี่ครับ
แต่มันเน่าแล้วมั้งเพราะว่าคอย คอยก็ได้มาปิ้งเลยเจ้า แต่พอปิ้งเลยล่ะครับเมื่อวาน
อืมโอ้ยสามตัวสี่ตัวอยู่นะครับเนี่ย
เออคันเวลาเอาขึ้นก็เฮาเอาขึ้นมาสิ
เอาขึ้นมาว่าขึ้นมาเบิ่งอ่ะ
เบิ่งเนาะ